คำเทศนาในเช้าวันนี้ผมได้ตั้งชื่อเรื่องคำเทศนาว่า น้ำพระทัยล้ำเลิศ
My sermon this morning
โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงนำเราทั้งหลาย ย่างก้าวสู่ปีใหม่มาถึงวันนี้ด้วยกัน
His guidance.
แม้ว่าการดำเนินชีวิตในขวบปีที่ผ่านมา อาจจะไม่สวยสดงดงาม ไม่ราบรื่น และไม่ได้ดั่งใจของเรา ในบางช่วงบางเวลา อาจจะพบความทุกข์ยากลำบาก เผชิญกับวิกฤตปัญหา และโรคภัยที่คุกคามชีวิต ซึ่งอาจเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง และคนในครอบครัวของท่าน สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องที่ ใหญ่ เป็นภาระหนัก ที่ต้องแบกรับ ทั้งเหน็ดเหนื่อย และวิตกกังวลเป็นอย่างมาก หากเราได้หยุดคิดสักนิด และใคร่ครวญในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น และเราได้ก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นมาจนถึงวันนี้ได้ นั่นเป็นเพราะว่า เราเก่ง
This because we are
เรามีกำลังความสามารถ เราดีกว่าคนอื่นๆและเรามีทรัพย์สินเงินทองมากกว่าคนอื่นๆใช่ไหม
capable? Because richer
เปล่าเลย แต่เป็นเพราะเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่
Not at all.
ที่ทรงสถิตอยู่กับเรา และด้วยพระบารมีคุณของพระองค์
Living God.
ที่ทรงปกเกล้าให้เรามีชีวิตมาถึงวันนี้ และเราก็มั่นใจถึงน้ำพระทัยล้ำเลิศของพระองค์ ที่จะทรงนำเราในอีก 359 วัน แต่อย่างไรก็ตาม
We are confident
ขอทรงโปรดปรานเราทั้งหลายที่จะมีชีวิตอยู่ วันต่อวัน
He will guide us
กับคนในครอบครัว
300
คนในคริสตจักร และคนในชุมชนสังคมกว้างไกล เพียงเท่านี้ ผมมั่นใจว่าเราก็เป็นสุขแล้ว
Day by day
อาเมนไหมครับพี่น้อง
church.
ให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน
This is Joyful
ข้าแต่พระเจ้า
from God. Let us
โปรดชำระ ผู้ที่พระเจ้า ได้ทรงใช้
Please
ให้ประกาศพระวจนะของพระองค์
cleanse who is going to
ชำระถ้อยคำ ที่จะออกไป
cleanse
ให้เป็นน้ำพระทัยของพระองค์
from your servant
ที่จะมีต่อผู้รับใช้และมีต่อประชากรของพระองค์
to be
ในการดำเนินชีวิต
useful
ที่จะอยู่ร่วมกัน ในขวบปีใหม่นี้ ที่จะรับใช้ ที่จะปรนนิบัติ ที่จะติดตามพระองค์
will follow.
ตามน้ำพระทัย ที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอการทรงนำ การเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ทูลขอด้วยความเชื่อและขอบพระคุณ
Ask for
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
Spirit
อาเมน
in Jesus' name, amen.
เมื่อเราได้ศึกษา ใคร่ครวญถึงสดุดี
Psalms
ตลอด150บท
150 chapters.
เราจะได้อารมณ์ความรู้สึก
We can touch
ที่ลึกซึ้ง ซึ่งอยู่ภายในจิตใจ
the writer's
จิตวิญญาณ ของผู้เขียนสดุดี ที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า การบันทึกงานเขียนสดุดีถือได้ว่าเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงดลใจอย่างแท้จริง
By the writer.
ผู้เขียนสดุดีส่วนใหญ่หรือส่วนมากคือกษัตริย์ดาวิด
Most of Psalm
ผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเจิมตั้งให้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองที่สุดในบรรดากษัตริย์ทั้งหลายที่ครอบครองอยู่เหนืออิสราเอล
prosperous among
ท่านมีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างมากมาย
the Israelites.
และต่อคนของพระเจ้าที่ปกครองอยู่
King David
สิ่งที่สดุดีได้บันทึกนั้นเป็นทั้งคำตักเตือน
and God's
คำสั่งสอน
knew
การยกย่องสรรเสริญ และคำอธิษฐาน
There are teachings
ที่ท่านมีต่อพระเจ้า และที่พระเจ้าทรงมีต่อประชากรของพระองค์
and from God,
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำอธิษฐานที่มีต่อพระเจ้านั้น
especially
ได้แสดงออกถึงสองอย่างด้วยกัน
that show
อย่างแรก
types,
แสดงออกถึงการไว้วางใจ
show trust,
ความรักความเคารพยำเกรง
fear the
โมทนาขอบพระคุณ
thanksgiving,
การสรรเสริญ
praises,
และความปรารถนาอย่างยิ่ง
great
ที่จะมีสามัคคีธรรมอันใกล้ชิดกับองค์พระผู้เป็นเจ้า
God.
อย่างที่สอง
Second,
แสดงออกถึงความทุกข์ลำบากความท้อแท้ความวิตกกังวลความกลัวตลอดจนความอัปยศ ซึ่งต้องเผชิญกับวิกฤตปัญหาและศัตรูที่คอยคุกคามชีวิต อีกทั้งตลอดจนการร้องทูลขอการช่วยกู้ การรักษาให้หาย และการกลับคืนสู่สภาพที่ดี
because of
เนื่องจากได้กระทำความผิดบาปต่อพระเจ้า และต่อเพื่อนมนุษย์ ปีใหม่ 2013
New Year 2013.
จะเป็นปีที่เราจะเริ่มต้นอ่านสดุดีตั้งแต่บทที่ 1 ถึงบทที่ 150 ด้วยกันก็น่าจะเป็นการดี
150.
เพื่อเราจะได้เรียนรู้และมีประสบการณ์กับพระเจ้าเหมือนดังผู้เขียนสดุดีที่ได้บันทึกไว้ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
We will learn
เมื่อเรานำมาประยุกต์ใช้ในฐานะเป็นประชากรของพระองค์เช่นกัน
writer
สดุดีบทที่ 139
our lives as
เป็นคำอธิษฐานที่วิจิตรงดงามลึกซึ้งที่สุดบทหนึ่งในสดุดีที่มีต่อพระเจ้า คำอธิษฐาน ที่พรรณนาถึงความคิดจิตใจจิตวิญญาณคำพูดและความประพฤติของมนุษย์เรา
and profound
ซึ่งไม่อาจปิดบังซ่อนเร้นหรือหลบหนีไปจากพระพักตร์ของพระเจ้า
told about
และหรือจากพระหัตถ์อันทรงมหิทธิฤทธิ์ของพระองค์ได้เลย
words and
และที่น่าอัศจรรย์ยิ่งถึงน้ำพระทัยในพระลักษณะของพระเจ้าซึ่งล้ำเลิศประเสริฐเกินที่จะเข้าใจ
and his
จึงใคร่ที่จะนำมาให้เราทั้งหลายได้มั่นใจถึงน้ำพระทัยอันเลิศที่พระองค์ได้เปิดเผยและสำแดงต่อผู้เขียนสดุดีบทนี้
wonderful
เพื่อการก้าวย่างสู่ปีใหม่ในปีนี้
so
พระองค์ได้เปิดเผยและทรงสำแดงน้ำพระทัยในความเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูญาณ
for this new year.
นั่นหมายความว่า พระเจ้าผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง
Complete knowledge.
ไม่เพียงแต่ทรงทราบถึงการกระทำของเรา
Doing.
ของมนุษย์เราเท่านั้น แต่ยังทรงร่วงรู้ถึงความนึกคิดและจิตใจทั้งสิ้นด้วย
Our thought.
แม้จะเอ่ยปาก ก็ทรงทราบความทั้งสิ้น แม้จะเอ่ยปาก แม้จะพูดพระองค์ทรงทราบ สิ่งที่เรา จะพูดนั้น จึงเทียบกับพระวจนะของพระเจ้าที่บันทึกไว้ใน1ซามูเอลบทที่16ข้อ 7ได้บอกว่า
Bible
พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า อย่ามองที่รูปร่างภายนอกหรือความสูงส่งของร่างกายของเขา
No attention.
ด้วยเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนมนุษย์ดู
Have rejected.
มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้า ทอดพระเนตรจิตใจ
Judge.
1พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ39บอกว่าเพราะพระองค์คือพระองค์เท่านั้นที่ทรงทราบจิตใจของมนุษยชาติทั้งสิ้น
So in 1 Kings
สดุดีบทที่44ข้อ20 21บอกว่า ถ้าเราได้ลืมพระนามของพระเจ้าของเรา หรือพนมมือของเราให้แก่พระอื่น พระเจ้าจะไม่ทรงทราบเรื่องนี้หรือ
Stopped
เพราะพระองค์ทรงทราบความลึกลับของจิตใจ
Great God.
เยเรมีย์บทที่17ข้อ10ได้บอกว่า เราคือพระเจ้าตรวจค้นดูจิตและทดลองดูใจ เพื่อให้แก่ทุกคนตามความประพฤติของเขา ตามผลแห่งการกระทำ ของเขา
The minds
ท่านที่รักทั้งหลาย การรู้จักมนุษย์ทุกคนของพระเจ้านั้น
according
หมายถึงการรู้จักความคิด แรงจูงใจ ความปรารถนา ความอ่อนแอและความกลัวทุกอย่างภายในชีวิตของมนุษย์ทั้งภายนอกและภายใน และอีกทั้งทรงรู้จักการดำรงชีวิตของเราทั้งหลายตั้งแต่เริ่มต้นของวัน
all fear
จนสิ้นสุดของวันนั้นๆเรื่อยไป
outside
และทรงรู้ในทุกสิ่งที่เราได้กระทำด้วย
our days.
ในขณะเดียวกันเราได้ประจักษ์ถึงพระทัยของพระเจ้าในสดุดีบทนี้ก็คือ ท่านได้กล่าวว่าพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ทั้งอยู่ทั้งข้างหลังและข้างหน้าและทรงวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์
Psalm 100.
การกล่าวเช่นนี้หมายถึงความมั่นใจถึงการเอาพระทัยใส่ของพระองค์ ในพระหัตถ์แห่งความห่วงใย ซึ่งเต็มไปด้วยการปกป้องการพิทักษ์รักษาการทรงอุปถัมภ์ค้ำชูและตลอดสวัสดิภาพของพระองค์ที่ทรงมีต่อธรรมิกชนของพระองค์ทุกคน พี่น้องครับ พระองค์ได้เปิดเผยและทรงสำแดงพระองค์เป็นพระเจ้า ผู้ทรงสถิตทุกแห่งหน
Second,
พระเจ้า
Psalm
ผู้ทรงสถิตอยู่ทุกแห่งหน
7 to 12.
นั่นเป็นน้ำพระทัยอันเลิศ
Presence.
แห่งพระลักษณะที่ยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ของพระเจ้า
This is God
ซึ่งไม่มีพระใดในโลกนี้เสมอเหมือนพระองค์ได้
not found in other gods.
ด้วยว่าพระเจ้าผู้ทรงปรากฏพระองค์ในนามของพระบิดาผู้สร้างพระบุตรพระผู้ไถ่และพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ประทานชีวิตทรงสถิตอยู่ในทุกที่และทุกแห่งหนในเวลาเดียวกัน
Give life.
นี่คือความอัศจรรย์ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเราจะไปแห่งหนตำบลใด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสถิตทุกแห่งหนในเวลาเดียวกัน
God is everywhere.
พระวจนะของพระเจ้าในเยเรมีบอกว่า
Jeremy
พระเจ้าตรัสว่า เราเป็นพระเจ้าใกล้แค่คืบ
I am a God
มิใช่พระเจ้าที่อยู่ไกลด้วยดอกหรือ
everywhere and not in
พระเจ้าตรัสว่าคนใดจะซ่อนจากเราไปอยู่ในที่ลี้ลับ
where I cannot see.
เพื่อเราจะมิได้เห็นเขาได้หรือ
Not know that
พระเจ้าตรัสว่า เรามิได้อยู่เต็มฟ้าสวรรค์และโลกดอกหรือ เราประจักษ์ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า
God's will.
ในสดุดีตอนนี้ และท่านได้กล่าวว่า
139, 7.
ข้าพระองค์จะไปที่ไหน ให้ไกลพ้นจากพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือจะหนีไปไหนให้พ้นพระพักตร์ของพระองค์
From your presence.
ด้วยว่าจะขึ้นไปยังสวรรค์หรืออยู่ในแดนของผู้ตายพระองค์ก็ทรงอยู่ที่นั่น
You would be there.
ไม่ว่าจะอยู่แห่งใดในโลกในสวรรค์หรืออยู่ในที่มืดมิดก็ตาม สำหรับพระเจ้าความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็สว่างดั่งกลางวัน สำหรับพระองค์ความมืดก็เป็นดั่งความสว่าง
In the darkness.
ท่านที่รักทั้งหลาย
Even darkness.
เมื่อเราได้ประจักษ์เช่นนี้แล้วเรามีความรู้สึกเช่นไร
Night is as bright as the day. Darkness
การทรงสถิตของพระเจ้าทุกแห่งหนนั้น
God.
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัว
Since
แต่เป็นน้ำพระทัยอำเลิศของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์เรา
feel God's presence,
ซึ่งไม่ใช่เป็นการมุ่งร้ายทำลายหรือพิพากษาลงโทษ
but it is God.
แต่เป็นการเอาพระทัยใส่ทรงนำและหนุนกำลังแก่ประชากรของพระองค์ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลก
Neither harm.
ทั้งในยามสุขสบาย ทั้งในยามที่เผชิญวิกฤตปัญหา
This is
สดุดีบทที่139ข้อ10ซึ่งเราได้อ่านว่าแม้แต่ที่นั่นพระหัตถ์ของพระเจ้าจะทรงนำข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็จะยึดข้าพระองค์ไว้มั่น ดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสถิตในทุกแห่งหนนั้น เป็นพระเจ้า ที่มีน้ำพระทัย ที่ดีเลิศต่อผู้เป็นประชากรของพระองค์ เทียบสดุดีบทที่23ข้อที่4ได้บันทึกไว้ว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ทรงเล้าโลมข้าพระองค์ คือจะทรงปกป้องและนำทางให้ชีวิตของมนุษย์นั้นให้ดำเนินไปด้วยความสบายใจ เมื่อพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูญาณ ผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง ได้ทรงสร้างความมั่นใจแก่ผู้เขียนสดุดี ถึงความรักความห่วงใยซึ่งพระองค์ทรงมีแล้ว เราได้ประจักษ์ถึงการตอบสนองต่อพระพักตร์ของพระเจ้า เราได้ประจักษ์ถึงการตอบสนองต่อพระพักตร์ของพระเจ้าในชีวิตของท่านนั้นก็คือ ประการที่หนึ่ง จะจงรักภักดี และเทิดทูนพระนามของพระองค์ จะจงรักภักดีและเทิดทูนพระนามของพระองค์ แม้ว่าผู้คนจะกล่าวถึงพระนามของพระองค์ในทางที่ชั่ว และศัตรูของพระองค์จะเหยียดหยามพระองค์สักปานใดก็ตาม และจะนำพระนามของพระองค์ในทางที่มิชอบ แต่ท่านจะจงรักภักดีและเทิดทูนพระนามของพระองค์และจะอยู่ในฝ่ายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ประการที่สอง ท่านตอบสนอง บอกว่าจะเกลียดชังในสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง ด้วยพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยความเห็นอกเห็นใจในพระเจ้าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำอย่างลึกล้ำเขาได้แสดงตนว่าเขาอยู่ฝ่ายพระเจ้าอย่างมาก จนกระทั่งเขาได้พรั่งพรูคำอธิษฐานนั้นออกมาให้พระองค์สังหารคนชั่วเสียและทำลายศัตรูเหล่านั้นเสีย และคนที่กระหายเลือดขับออกไปให้พ้นจากชีวิต จากพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
What the psalm writer
ท่านทั้งหลายคงทราบดีว่า
them.
มี7สิ่ง ที่พระเจ้า ทรงเกลียดชัง
You may know that there are
จำได้ไหมครับ
things that God hates.
สุภาษิตบทที่6ข้อ17 19ได้บันทึกว่า สิ่งที่พระเจ้าจงเกลียดจงชังที่สุด นั่นก็คือ7สิ่ง
Seven things
สิ่งที่
God hates.
1ตายโส
One, a proud look.
สิ่งที่ 2ลิ้นมุสา
Two, tongue.
สิ่งที่3มือที่ทำโลหิตไร้ผิดตก
Innocent people.
สิ่งที่4จิตใจที่คิดแผนงานโหดร้าย
Wicked plans.
5เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว
Hurry off to do evil.
6พยานเท็จซึ่งหายใจออกเป็นคำมุสา
After another.
และสิ่งสุดท้าย
And seven,
คนที่หว่านความแตกร้าวในพวกพี่น้อง
among friends.
คนที่หว่านความแตกร้าวในพวกพี่น้อง และการตอบสนองสุดท้าย
And the last response
จะรัก ในสิ่งที่พระเจ้า ทรงรัก
is love things that
จะรักในสิ่งที่พระเจ้าทรงรัก
we will love things that
ในที่สุด ผู้เขียนสดุดีตอนนี้ ได้สารภาพและยอมจำนนต่อพระเจ้า และขอพระองค์ทรงค้นดูและตรวจสอบว่าในความคิดจิตใจจิตวิญญาณ ได้มีความเชื่อบ่มเพาะอยู่ข้างในหรือไม่
There is
และขอทรงนำไปในมรคาของพระองค์
everlasting way.
พี่น้องครับ การที่จะเดินในมรคาของพระเจ้า
Walking
ผู้ที่จะเดินนั้น จะต้องรักในสิ่งที่พระเจ้าทรงรัก
love the things that God loves.
ต้องแสดงตนเปิดเผยและตัดสินใจร่วมในอุดมการณ์พระประสงค์ของพระเจ้า และจะต้องยืนหยัดเลือกข้างใดข้างหนึ่งให้เห็นอย่างชัดเจน
On God's
ขอโทษที่ผมแทรกที่ไม่ได้เขียนใน คำเทศนาซึ่งผมได้เทศนาในวันที่1 มกราคม ผมได้ยกตัวอย่าง บุคคลที่เลือกข้างที่เห็นชัดเจน นั่นก็คือ โนอาห์ และครอบครัวของเขา เขาไม่ได้ดำเนิน ในความเชื่อในความผิดบาปเหมือนอย่างที่คนของโลกดำเนิน แต่เขามีชีวิต ที่เชื่อฟังอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์และครอบครัวของโนอาห์ได้รับความโปรดปรานของพระเจ้า บุคคลที่สอง โยชูวา ที่พระเจ้าได้ทรงใช้ให้นำอิสราเอล เข้าสู่ดินแดนคานาอัน ท่านได้ ประกาศต่อหน้าชุมชนอิสราเอลให้เลือก ว่าจะปฏิบัติพระของคนต่างชาติ หรือจะปฏิบัติพระเจ้าพระเยโฮวาที่นำท่านออกจาก แดนทาสจากถิ่นทุรกันดารที่จะเข้าสู่คานาอัน โยชูวาและบอกว่า แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า จะปรนนิบัติพระเจ้า ในฐานะที่เราเป็นประชากรของพระองค์ ต้องแสดงตนเปิดเผย และตัดสินใจ ที่จะร่วมในอุดมการณ์พระประสงค์ของพระเจ้า และจะต้องยืนหยัดเลือกข้างให้ชัดเจน ในการที่จะติดตามพระองค์ พี่น้องครับ ในฮิบรูบทที่1ข้อ9บอกว่า พระเจ้าทรงรักความชอบธรรม และทรงเกลียดชังความอธรรม มีคาบทที่6ข้อ8บอกว่า มนุษย์เอ๋ย พระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี และพระเจ้ามีพระประสงค์อะไรจากเจ้า นอกจากให้กระทำความยุติธรรมรักสัจจะกรุณาและดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า1ยอห์นบทที่2ข้อ15 16ได้บอกว่า อย่ารักโลก หรือสิ่งของในโลก ถ้าผู้ใดรักโลกความรักต่อพระบิดา ไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะสารพัดซึ่งมีอยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนัง และตัณหาของตา ความทะนงในลาภยศไม่ได้เกิดมาจากพระบิดา แต่เกิดมาจากโลก และโลกกับสิ่งที่ยั่วยวนของโลกกำลังล่วงไป แต่ผู้ที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้า จะดำรงอยู่เป็นนิจ แต่ผู้ที่ประพฤติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจ ท่านที่รักและนับถือทั้งหลาย พระเจ้าผู้ทรงสำแดงน้ำพระทัยล้ำเลิศต่อชนชาติที่ทรงเลือกสรรมาแล้ว ในอดีตกาล พระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่และเต็มเปี่ยมด้วยความรักและพระคุณก็ยังทรงสำแดงน้ำพระทัยล้ำเลิศต่อเราทั้งหลายผู้เป็นชนชาติที่ทรงเลือกสรร คือทรงเลือกสรรในนามของพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ และเราเองเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาใหม่ที่พระเจ้าทรงรักและทรงหวงแหนที่สุด จึงได้ทรงยอมสละชีวิตมาเป็นค่าไถ่ความผิดบาปของมวลมนุษยชาติในโลก ด้วยว่าพระองค์ทรงเกลียดชังความชั่วร้ายความอาธรรมและความผิดบาปที่มนุษย์ได้กระทำดังมีคำกล่าวที่ว่าพระเจ้าเกลียดความบาป แต่รักคนบาป พระเจ้ามาไถ่คนบาปให้ออกจากความบาป นั่นหมายความว่า พระเจ้าไม่ได้เกลียดคนที่รู้ตัวเองว่าเป็นคนบาป และทรงพร้อมที่จะให้อภัย เมื่อเขาได้กลับใจบังเกิดใหม่หันกลับมาหาพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และอุทิศตนเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านที่รัก พระเจ้าผู้ซึ่งเราทั้งหลายเชื่อศรัทธา ปรนนิบัติรับใช้ร่วมกันณเวลานี้ ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูญาณ ทรงทราบและร่วงรู้ทุกสิ่งภายในและภายนอกชีวิต ของเราแต่ละคน ด้วยว่าพระองค์ทรงปั้นส่วนภายในของเรา พระองค์ทรงถักทอความเป็นมนุษย์เข้าด้วยกันในครรภ์ของผู้เป็นมารดาของเรา พระเนตรของพระเจ้าเห็นส่วนประกอบของเราทุกคน แล้วเราทั้งหลายจะไปที่ไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ได้เล่า กษัตริย์ดาวิดได้กล่าวเช่นนั้น และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตทุกหนแห่ง ไม่ว่าที่ส่วนใดของโลกทั้งสวรรค์ทั้งแดนมรณาพระองค์ทรงสถิตที่นั่น อย่าให้เราวิตก และหวาดกลัวในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า แม้ว่าเราจะเผชิญปัญหาและวิกฤตต่างๆ ตลอดจนภัย ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าเศรษฐกิจ การเมืองการปกครอง สังคม และภัยจากธรรมชาติหรือโรคภัยที่คุกคามชีวิตก็ตาม หากเราได้ดำเนินชีวิตเป็นที่รักพระองค์ ติดสนิทกับพระองค์ และดำเนินตามน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระองค์ พระสัญญาของพระองค์ได้ให้กับผู้ที่รักพระองค์ ผู้ที่ดำเนินชีวิตใกล้ชิดพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเรา เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและสำแดงความรอดแก่เขา ท่านมั่นใจ ในพระสัญญานี้ไหม?